สวัสดีครับกับอีกหนึ่งมุมในบ้านไล่เรือนริสากับมุมบาเล่า <c oughs>

ร้านเหล่าลูกค้าพีบอยตลอดการับการนั่งดื่มแบบชิวๆกับมอสตุ่งหพงบอย dansento passa on the rock yeah. Waska. Sake. soda soda Mana on the rock กับมุมนั่งดื่มแบบชิวๆรูปแบบใหม่ในบ้านในเดือนไริสาโอเต พี่บอยป่าในบ้านในเดือนอาิสาพร้อมมุ่มนั่งดื่ปรับใหม่เราขอเปิดบริการสำหรับนะั่งดื่มนะครับ เฮ้ยสิ่งก้อนนี้เหรก็เพื่อที่จะแต่ใส่เหล่ามันใส่เหล่าหน่อยไปเมื่อกี้อันนี้คือเหล่าวอดก้าเมื่อกี้มันใส่หน่อยไปมันถึงเด็กกินแต่เหล่าวอดก้าเนี่ยเห็นมาจากต้นในชาดิพันต้นวอสต์ต้นวอดก้า No. Te amo, te amo, porque te amo, mm, te amo, porque te amo, oh, te, amo porque te amo, porque te amo, estoy enamorado. Okay. Get out.